เออหลาย ๆ อย่างทำให้เราตัวเราเหมือนแบบไป next level ได้อะอย่างที่พี่บอกมันล้อมรอบด้วยหลายปัจจัยมาก มันไม่ใช่แค่แบบคุณกิน carb เยอะคุณนู่นคุณนี่นั่นอะไรเงี้ยนะมันมัน
ครับ
ผมว่าผมทำร้อยแล้ว พอมาเช็คตัวเองแตะตัวเองจริงในมือตัวเองมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือคุณไม่ต้องไปแข่งอะไรเพราะคุณแพ้แล้วคนอื่นก็ทำร้อยไปเราไปจัดเขาไม่ได้เราไปตัดสินไม่ได้เฮ้ยบางคนเลยเฮ้ยเฮ้ยคุณใช้คุณอะไรเงี้ย
พี่ตีครับ
ครับ
พี่ตีกำลังทำอะไรอยู่ครับอันนี้
อ๋อได้กิน pre-workout ครับ
Pre-workout โอ้โห
carb drink อันนี้เป็น carb drink เป็น carbohydrate drink
ขอ ขออนุญาตนะครับ
อะไร
อันนี้คือกินทั้งหมดก่อนเล่นนะครับ
เปล่าอันนี้อันนี้กินระหว่างฝึก
อ๋ออ๋อ นี่กินแล้วอ่ะฝึก นี่ leg day
เล็กเดียว
เรา skip leg day
นี่เขียนว่า intra fuel for serious athlete only
อ่า
สำหรับคนที่คนที่จริงจัง คนที่บ้าพลังนะ
อ๋อ
อันนี้มันทำให้เราฝึกแบบ high volume แล้วก็ให้กล้ามเนื้อเราปั๊มปิ้นตลอดเวลา
ครับ
มันดู fullness ลูกตลอดเวลา เวลาพี่ถ่ายลงไอจีมันดูแบบปิ้นมากกล้ามเมื่อแบบไกลโคเจนมันเต็มหมดเลย
อ๋อ อ่าฮะ มันไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลยนะฮะ
ไม่ต้องเลย
อันเนี้ยผมขอถามได้ไหมว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนในการ supplement ของพี่ตีเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
ส่วนใหญ่มันเปลืองเวย์เพราะว่าพี่กินเล่นด้วยแบบนี้ทำขนมกินที่บ้านด้วยอะไรด้วยส่วนใหญ่จะเปลืองเวย์มากกว่าเวย์ประมาณสามกระปุกอะไรเงี้ยสองสามกระปุก
ต่อหนึ่งเดือน
ใช่ใช่
ว้าว
แล้วพี่ตีรู้สึกว่าได้ดีจริง
ดีจริงดีจริง
ดีจริงนะฮะ
ดีจริงดีจริงพี่ต้องบอกนะว่าคนที่เขาไม่เคยใช้ supplement ใช้พวกวิตามินเลย ถ้าได้ลองใช้แล้วแล้วถอดออก เราจะรู้ว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไป
อืม
อันนี้อย่างเช่นว่าไอ้มัลติวิตามินรวมอ่ะเออพี่ใช้อยู่พวกแบบที่มันมีพวกของรวมนะ
ครับ
คือไอ้จริงๆเราไม่ได้ถอดหรอก พี่ซื้อจากอเมริกาแล้วพอดีมันหมดพอดี
อ่าฮะ
มันหมดพอดีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราถอดปั๊บเนี่ยสิ่งแรกจะรู้สึกว่าแบบเราจะเพลียเราจะเหนื่อยเราจะเหมือนเพลียแบบเราเพลีย
อ่าฮะ
มันจะรู้สึกเลยว่าที่เราใช้มาสมมติเซว่าสองเดือนอะ
ครับ
ถอดแค่ทีเดียวจะรู้ว่าแม่ง diff diff เลย
อืม
กับของพวกนี้ก็เหมือนกันเหมือนแบบช่วงที่เรา off เรา diet อ่ะมันมีวัน high carb day ที่เรากินพวกนี้เข้าไปด้วย เราจะรู้สึกว่าเรากิน carb น้อยก็จริง แล้วกินพวกนี้เข้าไปมันทำให้เราเฮ้ยแบบเฮ้ยเราฝึกหลังฝึกได้ volume เยอะขึ้น
ครับ
เออยืนระยะในการฝึกได้เพราะปกติเวลาที่เราฝึกมันจะแบบท่าแรกแรงดีนะเห็นโอ้ยกเก้าสิบโลร้อยโลเหมือนกันแต่ท่าสองท่าสามจะ drop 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 แล้วมันจะเล่นไม่ได้ละมันจะแบบกดนั่งกดมือถือมันจะหมดแรงไปเองแต่ถ้าใช้พวกนี้มันจะรู้ว่ามันจะยืนระยะในการฝึกได้จริงๆนะแต่ถ้าคนไม่เคยใช้ก็จะไม่เห็นความสำคัญมันเลยเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็น
อ่า ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเพิ่ม performance ในการฝึกได้เออหลาย ๆ อย่างทำให้เราตัวเราเหมือนแบบไป next level ได้อะอย่างที่พี่บอกมันล้อมรอบด้วยหลายปัจจัยมาก มันไม่ใช่แค่แบบคุณกิน carb เยอะคุณนู่นคุณนี่นั่นอะไรเงี้ยเนี่ยมันมันมันหลาย
ครับ
factor มาก ยิ่งพวกนี้อย่างที่พี่บอกถ้าของพวกนี้มันไม่ดีจริง อเมริกาเป็นประเทศที่แบบกฎหมายเขารุนแรงใช่แบบกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเลยเลยฉะนั้นเขาทำสิ่งพวกนี้มาต้องผ่าน เอฟ ดี เอ ผ่านอะไรมาไม่ใช่ออกออกมาใช้บ้านเราฉะนั้นของที่มันผลิตออกมามันต้องมีคุณภาพ คนใช้แล้วก็รู้สึกเฮ้ยแม่ง work จริงก็เหมือนที่พี่บอก ถ้าเราเคยใช้แล้วเราถอดออก เราจะรู้เลยว่าแม่งกระทบ
ครับ
ใช่แค่นั้นเอง
เออ ผมชอบ mindset หนึ่งของพี่ตี๋เมื่อประมาณสามปีที่ผมเรียนกับพี่ตี๋อ่ะเขาเปรียบเทียบเหมือนรถมอรถมอไซค์ถ้าชนะมากกว่าเสี้ยวอ่ะแค่ปลายรถอ่ะ
ใช่
ปุ๊บเข้าไปอ่ะแม่งล้ำกันนิดเดียวก็ถือว่าชนะ
ใช่
เนี่ยผมชอบ mindset นี้มาก
ทุกรายละเอียดอย่างที่บอกสมมติเราไม่กินมื้อหนึ่งบางทีมันอาจจุดเล็กๆเนี่ยแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เป็นยืนระยะยาว
อ่า
มันกระทบมากนะ
อ่าฮะ
มันมีตารางนึงที่พี่เคยบอกว่าแบบเรา track ตัวเองที่ว่าอนาฮัตได้เรียนไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าใช่
ใช่ พี่บอกว่าถ้าในมือคุณอ่ะคุณมีอยู่แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณไม่ต้องมาแข่งใครแล้วเพราะคนอื่นแม่งร้อย
อ่า
ถูกป่ะฉะนั้นเราจะรู้ว่าเฮ้ย supplement ผมไม่ได้ใช้ คุณแพ้แค่สิบเปอร์เซ็นต์พี่ใช้อยู่อะ
ครับ
เราแพ้พี่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ในมืออีกคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งผมว่าผมทำร้อยแล้วพอมาเช็คตัวเองจ่ายตัวเองดีในมือตัวเองมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือคุณไม่ต้องไปแข่งอะไรเพราะคุณแพ้แล้วคนอื่นก็ทำร้อยไอ้คนทำร้อยมันยังชนะกันยากเลยถูกป่ะ
อืม ใช่
แล้วจริงๆพี่ว่าวิธีการพวกนี้มันไม่ใช่แค่ว่าคนที่เป็นนักกีฬา คนที่เขาอยากได้กล้าม มันก็เป็นอันเดียวกันแต่ว่าคุณไม่ต้อง take ฮอร์โมนแค่นั้น
ครับ
คือคุณอยากจะมีหุ่นดีแน่นอนคุณต้องกินอาหารที่ดี คุณอยากฟื้นตัวดีหรือเขาเรียดี คุณก็ต้องนอนดี
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันทุกแบบทุกอย่างมันก็ pattern เดียวกันหมดแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ ถ้าคุณอยากได้แบบไหน คุณก็ต้องแบบสุดโต่งในแบบนั้นนะ
สุดยอดทุกวันนี้ผมกินแค่ไบโอติน zinc เพราะว่าเดี๋ยวกลัวหัวหัวผมร่วง <laughs> ต้องไปหาซื้อแล้ว
นะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน part back day วันนี้
ไป
วันนี้ IFBB Pro ในวันที่สองนะครับผมวันที่สองนี้เราจะเล่นเป็นหลังกับ biceps แต่เราจะซ้อมกับโปรของจริงนะครับนั่นก็คือซ้อมกับพี่ตีนั่นเองครับผม
เด็กพอร์ต
ครับเปิดด้วยอะไรครับพี่ตี
T-bar row คลาสสิก T-bar row
อ่า
ตอนนี้พี่ชอบตัวนี้นะ ถูกจริต
เอาเหรอฮะ
เออไม่รู้ทำไมมัน feel แบบว่า มันให้ตัวได้ดี แต่เล่นได้ไม่หนักนะ มัน feel เราเล่นแบบ ถ้าเล่นน้ำหนักพอดีน้ำหนักแบบเล็บๆอยู่ประมาณสิบสองสิบห้ามันท่าที่ feel มากเลย
ครับ
พอด้วยความที่ว่ามันให้ตัวได้
ครับ
พอมันให้ตัวได้เราจะเหมือนแบบเราจะเล่นมุมไม่ไหนนะที่มันรู้สึกเข้าตัวเราสุดเลยนะ
อ่า
เออส่วนตัวพี่พี่ชอบมาก จะเป็นแบบ pronate grip เนี้ย
โอเคครับ
warm ยิ่งเราแบบแอนหลังเท่าไหร่อารมณ์เท่าไหร่ กล้ามเนื้อยิ่งบีบมากยิ่งเราแบบต้องดันมันมาก
ครับ
มันจะเข้ามา
โอเค
ใช่
ลอง
ลองยืนหลายๆตำแหน่งดูยืนแบบ
ครับ
ไม่ต้อง lean forward มากนั่งตัวตรงนิดนึง สำคัญที่สุดเลยให้มันแบบ contract ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ว่าวะ
ครับ แต่เครื่องนี้โดนนะ
โดนรู้สึกเลยนะ
มันล็อกเลย
ใช่ใช่ ตำแหน่งการยืนสำคัญมากเลย
ยิ่งแอนยิ่งบีบ
แต่บางทีพี่มี forward ไปหน้าเยอะมากตรงนี้เราหาจุดที่แบบแม่งโดนที่สุด
ครับ
แล้วเราก็จะรู้พอเราใส่เล่น working set จริงอ่ะเราจะรู้ว่าเหรียญไหนที่แม่งโดนสุด
โอเคอันนี้คือ full set
ใช่ใช่
นะฮะ
เอาเยอะ เอาเยอะ เอาเยอะเยอะ เยอะอะไรเยอะ
เวลา stretch นี่เรา stretch สุดเลยป่ะพี่ติ
full stretch หรือหรือ over stretch ก็ได้แล้วแต่
วันนี้จะเป็นอะไรนะ deload ใช่ป่ะ deload โปรแกรมป่ะพี่ติ
วัน deload
deload ก็คือพี่ติสอนมาว่าวันนี้จะเล่นเบาหน่อยเป็นวันที่ดีสำหรับผม
มา
ก็จะเริ่มจากเบาๆก่อน
เหมือนเป็น feel แบบส่วนอย่างเวลาพักเนี่ยคนชอบถามเยอะมากเลย พี่ซ้อมกับแบรนดอนซ้อมกับนักกีฬาหลายคนด้วยกันนะ
ครับ
ก็พักจนหายเหนื่อยนะบางทีมันจับเวลาด้วย
อ่า
คือเพราะว่าเราเราเน้นคุณภาพเน้นเน้นคุณภาพในเซตการฝึกนั้นมาก
ครับ
มันไม่ได้หมายว่าพักสี่ห้าวินาทีนึงแล้วโดดเข้าเซตเลย
อ่า
มันจะไม่ได้
ครับ
ใช่ฉะนั้นเรื่องของ recovery time ระหว่างการพักเซตแม่งสำคัญมาก
แสดงว่าไม่จำเป็นต้องแบบหกสิบวิเก้าสิบวิ
ไม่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  การใช้ lifting strap ในการฝึกหลังเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันจะช่วยไม่ให้ forearm เรา activate ออกแรงกำเยอะ
อืม
นะครับดังนั้นมันจะเหมือนแค่เอาเรา เกี่ยวไว้อะแล้วเราสามารถ สร้างแรงดึงจากหลังได้ดีนะครับ
อืม
เอาขึ้น เอาขึ้น เราจับให้มัน feel นะ
ครับใช่เยอะเลย
รู้สึกเลยนะรู้สึกเลยนะ
เยอะเลย
มัน connect ได้แบบเข้าถึงง่ายนะ
อ่าฮะฟอร์มเราไม่เสียเลย
ใช่ใช่
วันนี้ผมบอกก่อนว่าผมจะไม่พยายามถอด
พยายามถอดนะ
เออโรงพยาบาลใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนครับพี่
อะไรนะ
พยายามถอด
ไม่ไม่ไม่ถอดเหล็กไงคือเดี๋ยวเปลืองแรงพี่เขา
อ่า
คือถ้าไหวอะจะไม่ถอด
เป็นไงบ้าง
เออ โอ้โห
หนึ่งสอง
โอเค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงอผมจะไม่พยายามถอด
เอา
เติมห้าไหม
เอา
พอแล้วอ่ะ
ไม่เพิ่มห้าไปวะ ไม่เพิ่มห้าไปแต่แรก ส่วนตัวพี่ตีเองเคยเจ็บหนักสุดหรือพักนานสุดก็ได้ครับ
หกเดือน หัวไหล่
หัวไหล่ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่เล่นอกเลยไหล่ไม่เล่นแล้วก็มาแข่งได้นะ
ใช่พักพักนานไหมครับพี่
หกเดือน
โอ้โหครึ่งปี
ใช่
แบบไม่ได้เล่นอกอะไรเลย
ใช่
แต่ยังซ้อมหลังขาเล่นอยู่ปกติโอ้โห
เออ ใช่ใช่ใช่
คือเล่นแต่ขา
หลังไบเซ็ปเลยเล่นได้
ทำไมถึงไม่พูอัพอะครับพี่ตี๋
มันใช้ข้อต่อเยอะ
อ๋อใช้ข้อต่อเยอะ
ตัวแกว่งเครื่องมันใช้ biceps ดึงเยอะมากเลยนะคือถ้าพวกนี้เราเราสามว่าถ้าเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วเราควรจะใส่ความได้เปรียบของอุปกรณ์ในการช่วยพัฒนาการการฝึกกล้ามเนื้อของเรา
ครับ
ใช่เข้าใจว่าอาศัยความได้เปรียบปะ เราไม่จำเป็นต้องดึง chin up อยู่ดีอะ
ดีครับเน้นบีบดี
ใช่นะ ดีดีนะ
ดีมาก
ปล่อยสุดเลยยืดสุดเลยยืดลงสุดเลย
อันเนี้ยเฮเฮไม่รู้ว่าพี่ตีก็เป็นไหมถ้าพี่ตีซ้อมกับโค้ชอ่ะพี่ตีจะรู้สึกว่ามีพลังมีแรงหรือว่าฟอร์มมันจะดีกว่าตอนที่เราเล่นคนเดียวเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่ตีเป็นไหม
มันก็สนุกกับการออกกำลังกายนั้นด้วย session นั้นด้วยถ้าฝึกคนเดียวมัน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 เหงานะ
ครับ
คือแบบง่อยๆหน่อยเลยมึยๆหน่อยบางทีเรานั่งเราก็นั่งแช่เลยอะไรเงี้ยเอาวะ
อ่าอ๋อ
เออแล้วมีเพื่อนมีอะไรน้องๆมาอะไรมาหรือแบบเป็นเพื่อน นักกีฬาด้วยกันที่ซ้อมมันก็จะแบบ คือ motivate กันนะ
อืม
มันจะได้อีก feel เลยนะอีก feel
ใช่ครับ
เอ๊ะผมสังเกตพี่ตีผมในอินสตาแกรมหรือก็ตามอ่ะผมเห็นจังหวะพี่ตีในการเล่นอ่ะจะแช่ข้างล่างมากกว่าข้างบน มันเป็นเทคนิคเหรอครับ
ยังไงนะ
ที่แบบจะชอบ stretch ออกให้สุดใช่ป่ะแล้วก็เหมือนชาร์จจังหวะแล้วก็ฮึดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ที่ล็อกท่า
อ๋อ
เกร็งกล้ามเนื้อก่อน
อ่ะฮะ
คือเกร็งในส่วนที่เราจะโฟกัสอะสมมติว่า biceps อะก่อนที่พี่จะขึ้นมาพี่แบบเกร็ง งัดขึ้นมา
เก่งก่อนนะ
ใช่แต่มันจะไม่ใช่แบบว่ามันบีบกล้ามเนื้อ squeeze ก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเออเฮ้ยแม่งเข้าปุ๊บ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 อย่างนี้เลย
เป็นยังไงเก่งกล้ามเนื้อก่อน
ก็ก็ดีครับ
ได้เก่งเปล่า
อันนี้เป็นครั้งแรกยังหาเขาเรียกว่าหาจุดยากนิดนึง
อ่า
ยังแบบ ถ้าเกิดไปเสร็จเนี่ยยังเก่งได้แล้วก็ อันนี้ไงตอนนี้เหมือนพี่ตีกำลังแบบแกะสลักร่างกายอยู่อะกำลังคิดอยู่ว่าเครื่องไหนตึ๊ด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 
คิดเลขอยู่คิดเลขอยู่
Top three ดิ
ไอ้ top three
Top three
top three เลยครับว้าว
อันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยอยากลองมากอันนี้
จับนิ้วช่วง grip นะนิ้วก้อย ช่วงโค้งพอดี
ครับผม
อ๋อต้องฝั่งนี้
ใช่ อามาวน อามาวน โอเวอร์โอเวอร์ ดึงสองลึก ไรสองลึก
ส่วนตัวเมื่อกี้พี่ตีบอกว่าส่วนตัวเล่นเครื่องอันนี้แล้วไม่โดนพี่ตีใช้อะไรวัดว่าโดนหรือไม่โดน
ก็ความรู้สึกล้วนๆเลย
ความรู้สึกตัวเองเลยนะ
ใช่แต่แล้วเราต้องเปิดใจนะเปิดใจแบบเล่นกับมันหลายครั้งไม่ใช่ว่าเราเล่นทีแรกไม่โดนเราอาจจะไม่ชินกับมันนะเราต้องเปิดใจหลายๆครั้งดูว่าเออลองแล้วมันไม่แม่งไม่เข้ากับเรา ไอ้ลง
เอ้ย
อยู่เดียว
อ่าฮะ
Good.
เอ้ย
เข้าไป
อ๋อ
ช้าๆดึงเลย ดึงค่อยๆดึงเอาดึงเอาศอกเอาศอกซ้ายไป เห็นยัง
อ่าฮะ
เนี่ยรู้สึกนี้ไหม
ครับ
เราจะยัง
พี่ตีครับ
ครับ
เนี่ยจากประสบการณ์พี่ตีอ่ะถ้าพี่ฮัทหุ่นพี่ฮัทลงแข่งวินาทีนี้เลยอ่ะอันดับเท่าไหร่ดีมีลุ้นไหม
ลงไปเพื่อหาประสบการณ์ไม่ได้หวังผลมันก็มีหลายปัจจัยที่แบบบางคนเขาแบบเหมือนบางคนที่เขาแบบทำหุ่นครึ่งๆกลางอยู่อะแต่เขาลงไปเพื่อแบบไปซ้อม pose บนเวทีไปหาจุดบนเวทีมันก็มีหลายปัจจัยที่บางคนเขาลงแข่งไปวันนี้เราเห็นหุ่นเขาไม่พร้อมอ่ะเพื่อว่าเขาไปยืนบนเวทีว่าเขามียืนจุดไหนไป posing เป็นไงไปดู movement เขาไปดูจังหวะ timing เขาเวลา pose บนเวทีมันดูสง่าไหมมันก็มีหลายปัจจัยใช่บางทีเราไปจัดเขาไม่ได้เราไปตัดสินไม่ได้เฮ้ยแบบไอ้นี่มาทำไมว่าหุ่นไม่พร้อมอะไรเงี้ยใช่ในเมืองนอกส่วนใหญ่เขาการแข่งขันน่ะทุก prep อ่ะมันคือการทำที่ว่า experiment คือการการทำการทดลองถ้าเรายิ่งทำการทดลองเราก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นพอเรารู้จักตัวเองมากขึ้นมันก็ทำให้เรารู้ว่าพัฒนาร่างกายได้ไปตรงตามเป้าหมายได้เร็วกว่าเดิมใช่เรียนรู้ร่างกายตัวเองจนเหมือนแบบตัวเองเป็นกูรูแล้วอ่ะพูดง่ายว่าเราก็สามารถที่จะแบบโกง prep ได้โกง prep ได้หมายถึงแบบไม่ต้องมานั่งแบบทรมานตัวเองอ่ะเช่นแบบเราจะรู้ timing เลยว่าเฮ้ยเวลาไหนเราจะแห้งเวลาไหนเราควรทำอะไรไม่ได้ over cardio เกินไปบางคนที่ panic ที่เขาแบบประสบการณ์น้อยๆอาจจะแบบ diet hard มาก
ครับ
cardio เยอะไปเพราะว่ายังไม่รู้จักร่างกายตัวเองแต่บางคนที่ทำบ่อยๆทำบ่อยเขาผ่านสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งจนเขารู้ว่าเฮ้ย timing เวลาไหนที่เขาจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็โกงใน prep ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ยิ่งแข่งบ่อยจริง benefit ก็คือประโยชน์มันก็คือในความเป็นพี่อะเราได้รู้ตัวเองนะพอเรารู้มากขึ้นเราก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นพอรู้จักตัวเองมากขึ้นมันทำให้การใช้ชีวิตรูปแบบต่างๆอย่างที่บอกมันง่ายขึ้นด้วยนะเพราะเราไม่รู้อะเราทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อแบบให้มันเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้แต่พอเรารู้มากขึ้นเราก็บอกให้โกงได้นี่กินได้นั่นกู้ได้อะไรเงี้ยเพราะเรารู้จักตัวเองมากขึ้นเลย
ครับ อ่า
เรารู้จักร่างกายแล้วร่างกายเราตอบสนองได้ดีพอทำ cardio สามสิบนาทีมันก็เห็นผลเท่ากับชั่วโมงหนึ่งเลยมันเราไม่จำเป็นต้องทำชั่วโมงหนึ่งเนื่องจากเกิดจากว่าเราทำการทดลองมาแล้วหลายๆครั้งมากมาย
ครับ ครับ
แต่ว่าเราถึงจุดนั้นมันก็สาหัสมาแล้ว
อ่า
ใช่ทำการทดลอง diet บ่อยครั้ง
ครับ
เราก็ยิ่งรู้จักตัวเองมากขึ้นถ้าบางคนคิดว่าเขา
ครับ
diet ปีหนึ่งเขาจะรู้อะไรรู้แค่ครั้งเดียวนะแต่คนแม่งแข่งปีหนึ่งสามสี่ครั้ง
ครับ อ่า ครับ
สองสองปีก็เจ็ดแปดครั้งแล้ว
ครับ
แม่งเรียนรู้ตัวเองไปแบบอีกเลเวลแล้วนะ
อ๋อ
ใช่บางคนเลยเฮ้ยเฮ้ยคุณใช้คุณอะไรเงี้ยต่อให้คุณใช้คุณไม่ได้ว่าคุณจะเป็นแบบนั้น
ครับ ใช่ใช่
มันหลายปัจจัยมากนึกออกปะ
ครับ ครับผมมองว่า น้องๆอ่ะสมัยเนี้ยเข้าใจผิดเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
มากแบบเอ้ยก็มึงใช้ไงไอ้เหี้ย
เยอะมาก ใช่ ใช่
กูใช้เพื่อทำให้มันยกหนักขึ้นแบบให้มันเกินขีดจำกัดไม่ใช่แบบเท่าเดิม
ใช่ ใช่ใช่
อ่าฮะ
อยากอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าใช้แล้วตื่นมาเป็นแชมป์อะทุกคนแม่งเป็นแชมป์หมดแล้ว
จริง
แล้วกลับมาที่เฮ้ยคุณซ้อมเป็นไหมคุณกินอาหารเป็นไหมคุณ diet เป็นไหมคุณ
ครับ
cardio ถูกวิธีไหมคุณใช้ชีวิตหลังการฝึกถูกต้องไหมมันปัจจัยพวกนี้มันคือปัจจัยของแท้ที่มากกว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไปผิดๆว่าต้องใช้ยา
ครับ ครับ
take ยา take ฮอร์โมนไม่ใช่
ใช่ใช่
สุดท้ายมันก็วนกลับมาตรงนี้เพราะไม่งั้นทุกคนใช้แม่งพี่ก็เป็นแชมป์ไปแล้ว
ใช่
เนี่ยกูเป็นแชมป์โอลิมปิกแล้วเหมือนกับแบรนดอนเหมือนกันอะไรถูกป่ะ
ใช่
ใช่มันตะกาเดียวกันไม่ใช่ ลุยต่อไป
ลุยต่อครับ
ขายแล้ว อ่า ร้านหน้าอร่อยไหม ก็ได้ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
เนี่ยวันนี้ฮัทอยากจะแบบให้ทุกคนดูเลยเป็น case study เลยว่าเนี่ยฮัทเนี่ยในน้ำหนักแบบเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเนี่ยณวันนี้เนี่ยฮัทต้องแก้ส่วนไหนบ้างที่จะขึ้นไปในบนเวที ไอ เอฟ บี บี Pro แล้วติด top five แล้วกัน
ใช้ว่าเพิ่มดีกว่า
ครับ
เพิ่มอก
ครับ
เพิ่มไหล่
ครับ
นะในส่วนของแบบกล้ามท้องก็ฝึกมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ในส่วนที่แบบกรรมการเขาดูเลยดู mid section ทั้งหมดแล้วด้านนี้เขาดูแค่นี้
อ๋อ
ใช่แล้วภาพรวมก็คือดู V shaper
V shape
ใช่ฉะนั้นเนี่ยอกต้องมีความ
ครับ
fullness มากปริ้นมากแล้วท้องต้องลึกและชัดสองจุดนี้เป็นตัวที่แบบชี้แพ้ชี้ชนะด้านหน้าเลย
ครับ ครับ
ใช่ถ้าตรงนี้เราไม่ดีแต่ตรงนี้สองจุดเนี่ยดูเหมือนง่ายนะเราแพ้เนี่ยยังไม่ขึ้นเวทีแล้ว
แล้วถ้าเป็นหลังเนี่ย
ใช่หลังก็คือเรื่องของ detail รายละเอียด เนี่ย rhomboid upper back ใช่ป่ะ
ครับ
ชิ้นนี้หลังด้านในแล้วก็เนี่ยปีกล่าง lower lat แค่นี้
ครับ
ฟังโอเคแล้ว
โอเคขาไม่ดู
ใช่ภาพรวม ใช่ไม่สกอร์
วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาพัฒนาหุ่นกับพี่ตีแบบ section ต่อไปก็อยากจะให้ทุกคนแบบอยากคอมเมนต์มานะครับว่าอยากจะให้ฮัทเนี่ยแชร์เทคนิคอะไรบ้างอยากให้พี่ตีเนี่ยแชร์เทคนิคอะไรบ้างอกไหล่ ท้อง ขาไหมอ่ะอยากเห็นพี่ตีเล่นขาฮะ
เดือดเดือดเดือดทุกส่วนเดือดทุกส่วนนะ
อ่า
week เว้น week นะ
อ้าว week เป็น week
เดือดเลย
อ่าฮะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตีมากนะครับวันนี้นะครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังออกกำลังกายทันทีนะครับเราก็ต้องทาน whey protein isolate นะครับผมที่พี่ตีแนะนำเลยนะครับเพราะว่า isolate เนี่ยจะดูดซึมโปรตีนเข้าร่างกายเนี่ยได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองครับผมถ้าแย่กว่านั้นหรือต่ำกว่านั้นเนี่ยเราจะไม่กินเลย concentrate เราตัดออกไปเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำ Pump Up เท่านั้นนะครับมีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเจ็ด กรัมต่อ หนึ่งสกู๊ปนะครับผมและที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นเพราะว่าพี่ตีเคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามีอาหารเสริมตัวไหนที่สำคัญมากซึ่งตัวนี้มีเกือบหมดเลยไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับผมส่วนผสมของ Pump Up นะครับก็จะมี whey protein isolate ร้อยเปอร์เซ็นต์ L-leucine creatine monohydrate L-arginine L-carnitine L-isoleucine L-valine L-glutamine taurine และ L-tyrosine ถ้าเป็น isolate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับเป็นผงที่ละลายง่ายอย่างนี้เลยนี่เป็นผงเลยนะฮะ ผมแค่เช็คแค่สิบทีพอหนึ่งสอง ละลายหมดแล้วครับ แบบเนี้ยคือจะไม่มีแป้งผสมกินได้เลย ปั๊มอัพถ้าเกิดว่าใครสนใจสั่งซื้อปั๊มอัพนะใต้คลิปนี้นะครับก็จะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่นะครับผมสามารถกดได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับทุกคน